น้ำหวานตายแล้วอะ
เอาโทรศัพท์กูขึ้นมา
ไม่
กูจะโทรหาตำรวจเอาโทรศัพท์กูขึ้นมา
ไม่ ไม่ไม่
เอาโทรศัพท์กูขึ้นมา
ไอ้นัท ไอ้นัท เฮ้ยพวกมึง ไปกินข้าวกันกับข้าวเตรียมเสร็จหมดละ
อือฮึ
อ้าว แล้วนี่หวานมันหายไปไหนเนี่ย
เอ่อน่าจะอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวฉันไปเรียกให้
อ่ะโอเค
อือฮึ
เฮ้ยนัดไปกินข้าวกันไป เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นั่นน่ะ
น้ำหวาน น้ำหวาน น้ำหวานเป็นอะไรอ่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
น้ำหวาน น้ำหวานตายแล้วอ่ะ น้ำหวาน แล้ว นี่เป็นอะไรเนี่ย เอกสารเงินกู้ นายพนัส มึงไอ้นัท นี่มันหมายความว่ายังไงฮะมึงทำอะไรน้ำหวาน
มึงอย่ามาใส่ร้ายกันนะเว้ยปล่อยด้วย อย่ามาใส่ร้ายกันนะเว้ย
แล้วสัญญาฉบับนี้ มันหมายความว่ายังไงวะฮะ เอกสารเงินกู้เนี่ย มันไม่ของมึงนี่ มึงกับน้ำหวานทะเลาะกัน แล้วมึงก็พลั้งมือฆ่าน้ำหวานใช่ไหมมึงบอกมาสิวะ
จินตนาการมึงอะไปไกลละ กูว่ามึงนั่นแหละ ที่ผลค่าน้ำหวาน
กูจะทำทำไมวะฮะ น้ำหวานกับกูเนี่ยเป็นผัวเมียกันนะเว้ย
เหมือนมึงกับแบมเหรอที่เป็นผัวเมียกันอะ มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ ว่าพวกมึงสองคนอะแอบกินกัน แล้วมึงอะสวมเขาให้น้ำหวาน แล้วทุกอย่างเนี่ยมึงก็วางแผนฆ่าน้ำหวานเสร็จแล้วมึงก็ฮุบมรดกอะ
มึงจะทำอะไรอ่ะ
กูจะโทรแจ้งตำรวจ
มึงจะโทรหาตำรวจไม่ได้นะเรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไรตายอ่ะ
เอาโทรศัพท์กูขึ้นมา
ไม่
กูจะโทรหาตำรวจเอาโทรศัพท์กูขึ้นมาเอาโทรศัพท์กูขึ้นมา
ไม่ ไม่ไม่
ไอ้นัท มึง ไอ้สารเลว แบมแบมเป็นไรไหมแบมลุกก่อนลุกก่อนแบม แบม เราต้องช่วยกันกำจัดศพพวกนี้นะ
ปล่อยกูนะทำไมกูต้องช่วยด้วยอ่ะมึงเป็นคนฆ่ามึงก็จัดการเองสิกูไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละกูจะกลับบ้าน
เดี๋ยวอีสารเลวฮะมึงจะไปไหนฮะกูถึงมาช่วยมึงไว้แท้ๆมึงคิดจะหนีเหรอฮะ
ปล่อยกูนะมันเป็นคนฆ่าเองมึงก็จัดการเองสิกูไม่อยากติดคุกไปกับมึงหรอกไปกู
ได้ นี่ ได้นั้นกูจะด้วย ตายซะ มันตายหมดแล้ว มันตายแล้ว ใช่ ต้องกำจัดหลักฐาน ใช่ต้องกำจัดหลักฐาน เริ่มจากมึงก่อนเลยไอ้นัท มานี่
คุณตำรวจคะช่วยด้วยค่ะที่นี่เกิดเหตุกรรมค่ะ รีบๆมานะคะ